อีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องโดรนค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ฝ่ายความมั่นคงนะคะพยายามที่จะผลักดันใช้โดรนนะคะในเรื่องของการใช้ในภารกิจ เพราะบางอย่างนี่ก็เสี่ยงมากเลยทีเดียว
ค่ะ คือถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามทีมเล่าความจริงนะคะเราเปิดเป็นซีรีส์ให้เห็นเลยว่าภารกิจของโดรนเนี่ยทำอะไรบ้างในมุมของความมั่นคง
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรอบกฎหมายว่ามีความครอบคลุมมากน้อยแค่ไหนนะคะวันนี้เราจะมองในอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมเป็นโดรนที่ใช้ในเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะเราจะเห็นว่าในต่างประเทศเนี่ยเขานำโดรนเข้ามาใช้ในการประกอบกิจการทำธุรกิจต่างๆนานามากมายค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะอย่างโดรนเนี่ยก็ยังถูกนำมาใช้ในการพัฒนาพื้นที่เกษตรกรรมแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนรุ่นใหม่ด้วยติดตามจากรายงานพิเศษของคุณอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนในประเทศไทยไม่ได้จำกัดเพียงแค่ในมิติงานความมั่นคงและงานด้านสื่อสารมวลชนเท่านั้น แต่ในยุคที่รัฐบาลประกาศใช้นโยบายไทยแลนด์ 4.0 เป็นโมเดลพัฒนาเศรษฐกิจ โดยการปรับฐานทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆเช่นนี้ทำให้โดรนมีบทบาทมากขึ้นไปอีก และอัตราการใช้โดรนในภารกิจประเภทสำรวจพื้นที่เกษตรกรรมก็มีอัตราเติบโตสูงขึ้นทุกปี บทบาทของโดรนในการสำรวจและทำวิจัยเพื่อเกษตรกรรมได้พลิกโฉมหน้าการทำเกษตรรูปแบบเดิมที่ต้องใช้คนจำนวนมากไปสู่การทำเกษตรแบบเทคโนโลยี
ในส่วนของการเกษตรเนี่ยจะมีสอง วิธีการด้วยกันนะครับ คือการสำรวจเฉยๆแต่สมมติว่าผมต้องการจะขุดบ่อน้ำที่พื้นที่มีอยู่พื้นที่อยู่1,000 ไร่เนี่ยจะไม่รู้จะขุดบ่อน้ำที่ไหนดีเนี่ย เราสามารถจะบอกได้ว่าที่ไหนที่เหมาะจะขุดบ่อน้ำอันนี้ก็เป็นการ บินสำรวจด้วยความได้ภาพถ่ายนะฮะความละเอียดสูงเนี่ยแล้วก็จะสามารถ ทำ contour ได้เลยนะฮะว่าพื้นที่ตรงไหนสูงตรงไหนต่ำอีกอันหนึ่งคือเรื่องของการวัดสุขภาพ ของพืชไร่นะครับอันนี้เป็นเรื่องใหม่ทีเดียวเพราะว่า มันต้องใช้กล้องพิเศษ นะครับที่เรียกว่าเป็น multi spectral camera คือว่ามอง ใน band ของแสงต่างๆกันนะฮะซึ่งใน band ที่เรียกว่า near infrared เนี่ย
ครับ
ตาคนเรามองไม่เห็น
ครับ
นะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าเอาภาพ ที่ถ่ายใน band ของ near infrared มาวิเคราะห์เนี่ยจะบอกได้เลยว่า สุขภาพของพืชไร่ในส่วนใน area นั้นเนี่ยมันเป็น มีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ เป็นกล้องตัวไหนครับที่
ครับอันนี้คือ กล้องที่พูดถึงคือ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีตาอยู่ห้าดวงด้วยกัน
ครับผม
นะครับคือไออันข้างล่างสุดเนี่ยจะถ่ายภาพ สีธรรมชาติก่อนนะครับเป็น RGB แต่ว่าอีก4ตาเนี่ย จะถ่ายที่ฟิลเตอร์ที่ band สีต่างๆกันอาจจะเป็น red green แล้วก็ near red นะฮะเขาเรียกว่า red edge
ครับ
แล้วก็ near infrared ด้วย
ครับ
นะครับเราได้พอเราเพราะนั้นมันถ่ายแจ็คเดียวเนี่ยมันได้5ภาพ
เราจะเข้ารู้ลึกซึ้งถึงระบบ
ในอีกมุมหนึ่งโดรนกลายเป็นโอกาสของคนรุ่นใหม่ในการทำธุรกิจ
มากกว่าคนทั่วไปที่ ซื้อมาเล่น
อย่างเด็กหนุ่มคนนี้เป็นผู้ผลิตโดรนเพื่อจำหน่าย และใช้โดรนทำงานให้บริการถ่ายภาพต่างๆ สร้างรายได้เดือนละหลายแสนบาท
ครับเราก็เริ่มตั้งแต่การ ประดิษฐ์จากของเล่นตั้งแต่อาจจะเป็นเครื่องร่อนอะไรด้วยซ้ำครับใช้กระดาษใช้กล่องลังรองเท้าอันนี้คือเรื่องจริงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้น เราพยายามทำมาเพื่อ ให้สร้างรายได้เพื่อเข้าร่วมโครงการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นวช.นะครับ หรือจะเป็นการแข่งขันเทคโนมาร์ทต่างๆเนี่ยล้วนแล้วเราได้ ผ่านเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นนะครับซึ่งแต่ละโครงการเนี่ยก็จะมีทุนสนับสนุนผู้ประดิษฐ์หรือผู้วิจัยและพัฒนานะครับ มันก็จะสอดคล้องต่อ เป้าหมายในการจัดแข่งขันนะเราก็จะได้เงินส่วนนั้นนะ มาเป็นทุนวิจัยต่อ
เขาบอกกับทีมล่าความจริงว่าตลอด10 กว่าปีที่คลุกคลีอยู่กับโดรนความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตคือการได้ถวายงานภาพถ่ายจากโดรนในพระราชพิธีสำคัญสำคัญหลายครั้ง พร้อมทั้งเน้นย้ำว่าการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆต้องดำเนินไปควบคู่กับความรับผิดชอบ
อยากจะฝากให้ ตระหนักถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้นั้นมันหมายความว่าวัตถุที่ลอยอยู่กับบนฟ้าเนี่ย มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับคือถ้าเกิดเรา พลาด ไม่ว่าจะเป็นพลาดโดยระบบตัวเครื่องหรือพลาดโดยผู้ควบคุมนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว แต่ทีนี้เราต้องถามตัวเราเองว่า เราถ้าพลาดแล้วเนี่ยเรารับได้หรือไม่กับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น
แม้การเพิ่มจำนวนของโดรนและการขยายขอบเขตการใช้อากาศยานไร้คนขับในภาคธุรกิจต่างๆจะเป็นสัญญาณที่ดีในการพัฒนาแต่สิ่งสำคัญที่นักเล่นโดรนทุกคนควรตระหนักนั่นก็คือจรรยาบรรณในการบินการเคารพสิทธิส่วนบุคคลและการจดทะเบียนรวมทั้งการทำประกันภัยให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดเพราะการใช้พลังอำนาจของเทคโนโลยีต้องควบคู่ไปกับความรับผิดชอบด้วย จุลดิษฐ์อ่อนระมุนถ่ายภาพอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ทีมล่าความจริง now26 รายงาน